ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระอีกมื้อหนึ่งครับ เฮาก็ได้มาวัดนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อ 8 ค่ำครับ เฮาสิมาเบิ่งข้อคิดที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ครับ เพิ่นว่างามอยู่ที่ซากผี ดีอยู่ที่ละ พระอยู่ที่จริง นิพพานอยู่ที่ตายก่อนตาย เพิ่นว่าครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ให้คิดเด้อครับเด้อ ก็สิประมาณว่า คนนี่มันก็สิหลงกันหม่องเนื้อหนังมังสานี่แหละครับ ลอกหนังออกคือขี้กะปอม มันก็บ่ฮักบ่หอมกันละครับ คนครับ นี่ครับ ก็สิพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศภายในวัดไปเรื่อยๆครับ มีแต่ป่าล่ะครับ หลวงปู่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวนะครับ เพิ่นก็เป็นพระมหาเถระนะครับ 30 กว่าพรรษาแล้วครับ เพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เหรียญครับ อันนี้ผมก็มาแต่เช้าครับ ผมก็ได้มาต้มน้ำร้อนถวายหลวงปู่แล้วครับ